สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงกันเหมือนเดิมและเช่นเคยนะคะ วันนี้นะเราก็จะมาเริ่มเรื่องราวกันต่อเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปยุ่งกับการเมืองนะคะ โดนฝ่าบาทโกรธเข้าให้แล้วมาดูตอนนี้กันดีกว่าค่ะว่าจะทำยังไงถึงจะหายโกรธกัน ทำยังไงเราถึงจะไม่โดนลงโทษ โอเคไปต่อกันเลยดีกว่านะคะ ท่านมาถึงตำหนักหยางชินเตี้ยนอีกครั้ง คราวก่อนยังไม่ได้คืนสารให้ฝ่าบาทถือโอกาสนี้ไปขอโทษฝ่าบาทดีกว่า ละครต้องเล่นให้สมบทบาท วังหลังทั้งสิ้นก็คือเวทีของท่าน ฝ่าบาททรงรู้ว่าท่านมาถึงแล้ว แต่ทรงเย็นชา ทำทีทรงงานไม่สนใจใยดีท่านเลย ขืนยังบึ้งตึงแบบนี้สถานการณ์รังแต่จะแย่ลง ท่านจะทำยังไงดีนะ ขัดจังหวะเลยไหมตัวติดกับเขาคืออะไรเหรอ คือน่าจะตามไปทุกที่เลยหรือเปล่าคะ อ้าวตัวติดไปเลยดีกว่า <laughs> ท่านขอโทษเป็นพันวัน จนทำให้ฝ่าบาทเสียสมาธิ พอเลิกเขียนแล้วท่านจึงแย่งตีราไปจากฝ่าบาทแล้วเดินเข้าไปอย่างอาจหาญมองไปยังพระพักตร์ฝ่าบาท
ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันสำนึกผิดแล้ว ทรงพระทัยกว้างขวางยกโทษให้ด้วยเพคะ
รู้ไหมว่าผิดเรื่องอะไร
นางในไม่อาจก้าวล่วงราชกิจเพคะ
แม้ท่านจะบอกสำนึกผิด แต่ถ้าเหมือนจำใจทำให้ฝ่าบาทยังทรงไม่หายกริ้ว
ท่าทางเจ้าจะยังไม่รู้สินะว่าผิดเรื่องอะไร
หากฝ่าบาทรู้ว่าหม่อมฉันยังไม่รู้ ขอทรงโปรดบอกหน่อยเพคะ หม่อมฉันจะได้จำขึ้นใจไม่ทำผิดซ้ำอีก
ท่านชูมือสาบานต่อหน้าฝ่าบาทด้วยท่าทีจริงจัง พอเห็นฝ่าบาทแตะหน้าผากท่านแล้วถอนหายใจน้ำเสียงอ่อนลง
เจ้าวู่วามเกินไปคราวหลังต้องรอบคอบ ความคิดดีแต่ต้องมีกาลเทศะด้วย ที่นั่นขุนนางใหญ่เต็มไปหมด จะให้เจ้าชี้นำได้ยังไง
ความหมายฝ่าบาทก็คือ ถ้าพวกเขาไม่อยู่ก็ทูลราชกิจได้หรือเพคะ
เจ้าจับใจความเก่งนี่ งั้นข้าจะอนุญาตให้เจ้าทูลราชกิจเป็นการส่วนตัว ครั้งนี้ถือว่าสั่งสอนเจ้า
ขอบพระทัยฝ่าบาท
เรื่องเจ้าครั้งนี้ทำให้ข้าหนักใจนะ
พอได้ยินตรัสเช่นนี้ ท่านรีบลุกขึ้น อ้อมไปหลังฝ่าบาทแล้วค่อยๆบรรจงนวดที่ขมับทั้งสองข้าง ความน่าเอ็นดูของท่านทำให้ฝ่าบาทหายมึนตึงไปสักพัก ไปสักทีฮะ ถือว่า ปัญหาก็จบลงเพียงเท่านี้ ปัญหากับฝ่าบาท ได้รับการแก้ไข ส่วนเซียนฮองเฮาก็น่าจะรามือแล้ว ชีวิตในวังหลังน่าจะสงบสุขขึ้น รับโทษเหมือนกัน ง้อฝ่าบาทได้ไม่ทันไร ก็ต้องบังเอิญมาเจอฉุนเฟยกับไทเฮาที่สวนอี้หัวหยวน <laughs> ไม่น่าบังเอิญขนาดนี้ เห็นทีคงเป็นแผนของฉุนเฟย ขนาดไทเฮายังถูกนางเชิญมารอเลย ในเมื่อหลบไม่พ้นก็เผชิญหน้ากันไปเลย
น้อมรับเสด็จไทเฮา ขอทรงพระชนมายุยืนนาน
ลุกขึ้น
ก่อนหน้านี้ฝ่าบาททรงกำลังเขียนซื่อคู่ฉวนซู หม่อมฉันเองก็จนปัญญา คิดจะหาใครสักคนมาช่วยเลือกตำรา บังเอิญน้องหวานจินปราดเปรื่องมาช่วยหม่อมฉันเลือกพอดี ทำให้หม่อมฉันเบาใจไปมาก
พี่สนมฉุนเฟยชมเกินไปแล้ว ความรู้หม่อมฉันแค่น้อยนิดนัก ไม่อาจเรียกว่าปราดเปรื่องได้เพคะ
การรู้หนังสือสำหรับนางในแล้ว ถือว่าเป็นข้อด้อยมากกว่าข้อดี ฉุนเฟยเจตนาหาเรื่องให้ท่านแล้ว
น้องหวานจินจะถ่อมตัวไปไหน แผนช่วยภัยพิบัติของเจ้าก็ทำได้ดี มาคราวนี้ก็แก้ไขเรื่องสอบคัดเลือก เจ้าก็เข้าไปทูลฝ่าบาทเองเลย ไม่เหมือนข้าที่มีใจแต่ไร้หนทาง
พอไทเฮาทรงได้ยินว่าท่านละเมิด กฎทูลราชกิจก็มองท่านด้วยสายตาพิฆาตพระพักตร์ พูดบูดบึ้ง เป็นไปตามแผนของฉุนเฟย
ตัวข้าแม้ไม่หลักแหลม แต่คนเราต่อให้มีปัญญาเลิศก็ต้องรู้กาลเทศะ หาไม่ ราชสำนักคงไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะได้เบ่งบาน
ท่านจึงรีบคุกเข่าขอทรงอภัย ต้องทำให้ทรงหายกริ้ว ไม่นั้นคงลำบาก
หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะ แต่พี่สนมฉุนเฟยรู้เรื่องหม่อมฉันเข้าทูลราชกิจได้อย่างไร
<laughs> เดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน คือเราก็ทิ้งไว้นานแล้วเหมือนกันนะ ไม่ได้อัพอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราอัพก่อนแล้วเราค่อยตัดไปตอนที่เราจะเริ่มต่อสู้กันเลยนะคะ โอเค หลังจากที่เราไปอัพ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรอกนะ เพราะว่าเราตัดออก <laughs> โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เราต้องให้คนนี้ฟื้นทีละคนดีกว่านะคะ เพราะไม่รู้ว่าต้องใช้กี่คนน่ะ ยังไม่สำเร็จ 3แล้วนะ ก็ยังไม่สำเร็จอีก เย้ สำเร็จแล้ว นางในฝ่าฝืนทูลราชกิจ หากเกิดเรื่องนี้จริง ฝ่าบาทคงไม่ให้ข่าวนี้แพร่ออกไป เพราะเกรงว่าวังหลังจะวุ่นวาย เว้นเสียแต่ว่ามีคนมาสืบ เจตนาที่สืบเพราะคงคิดการใหญ่เป็นแน่
หม่อมฉันผิดที่ทูลราชกิจก็จริง แต่ที่พี่สนมฉุนเฟยรู้เรื่องนี้ได้เพราะห่วงใยฝ่าบาท แต่คงเกินสถานะไปนิด สอดแนมราชกิจเป็นกิจของหลงโหเฟยหรือเปล่านะ
พวกเจ้านี่ ไม่ลดราวาสอกกันเลย
โปรดอภัยเพคะ หม่อมฉันผิดไปแล้ว ขอยอมคัดตำราคุณธรรมสตรีเป็นการไถ่โทษ
เมื่อเห็นท่านออกตัวขออภัย ไทเฮาจึงทรงพอพระทัยหายกริ้ว
บุตรสาวของสกุลเฉินที่แท้ก็หลักแหลมนะ แต่ครั้งหน้าอย่าใช้ปัญญาของเจ้าผิดที่ผิดเวลา สนมฉุนเฟยเจ้าก็
หม่อมฉันสำนึกแล้ว ขอทรงลงโทษเพคะ
คัดด้วย จะได้รู้อะไรควรไม่ควร ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าไปละ
ท่านและชุนเฟยมาที่หอสมุดฉางชูเก๋อ เพื่อคัด คุณธรรมสตรี <laughs> ทำไมเราต้องติดอ่างอย่างนั้นน่ะเนี่ย ความจริงจะอย่างจริงจัง
พระสนมฉุนเฟย น้ำหอมข้าก็ใช้ให้แล้ว ต่อให้เคยผิดใจกัน ท่านก็ไม่ควรจับผิดข้าไปทุกเรื่อง ทำแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่อข้าและท่านเลยสักนิด
เจ้าคิดว่าข้าอยากจะยุ่งกับเจ้านักหรือ ผิดที่เจ้าสร้างศัตรูไว้มากมาย ข้าก็แค่อยากจะสั่งสอนให้เจ้าสำนึกว่าสถานะของตัวเองคืออะไร
คำของฉุนเฟยทำให้ท่านตระหนักได้ว่าวังหลังนั้นเต็มไปด้วยการแข่งแย่ง รวมถึงคนคอยปลุกปั่น คนโผงผางแบบฉุนเฟยไม่น่าจะใช่พวกลอบกัด
หม่อมฉันรู้แจ้งถึงสถานะตัวเองดี แต่ท่านต้องลดตัวขนาดนี้ ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ
ครั้งนี้เปิ่นกงเสียทีให้เจ้า คราวหน้าเปิ่นกงจะไม่รามือแน่
ชุนเฟยพูดถูก ท่านเคยรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ถ้าอยากปลอดภัยก็ต้องเป็นที่วางใจของฝ่าบาท ต่อไปต้องทำเงียบๆไว้ อย่าให้โดดเด่นเป็นที่สังเกตได้
ฮ่า ต่อไปคงใช้ชีวิตลำบากน่าดู
อำนาจบาตรใหญ่ เรื่องในใจที่ตัดไม่ได้ เป็นรูปอาหลี่กุนมาเลยค่ะ ค่ำแล้วหลังจากซ่อมแสดงยุทธมาอย่างหนัก อาหลี่กุนนั่งอยู่ที่สวนในกององครักษ์ เขาค่อยๆเอาห่อผ้าสุดหวงออกมาบรรจง คลี่ออกพบภายในคือปิ่นหยก อาหลี่กุลถือปิ่นหยกแล้วหวนรำลึกช่วงเวลาที่ผ่านมาของเขากับท่าน ไม่ใช่ว่าเขาไม่แคลงใจในตัวท่าน แต่การมีเฉินหวานจินอยู่แล้วในใจ ยิ่งทำให้เขาตกหลุมรักท่านจนถอนตัวไม่ขึ้น ก็นะคะ อาหลี่กุลเป็นคนที่สนิทกับเฉินหวานจินมาตั้งแต่ก่อนเข้าวัง จะไม่รู้ได้ไงว่าคนคนนี้ไม่ใช่หวานจินถูกต้องไหม ซึ่ง <laughs> ก็นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ
ปิ่นนี้ก็เก็บไว้นานแล้ว ได้เวลามอบให้นางสักที
วันนี้อาหลี่กุลนัดท่านไปพบที่พลับพลา หลังจากท่านคุยกับหมิงเซียงเสร็จก็มุ่งหน้าไปพลับพลา อ่านถูกไหม ท่านมองเห็นอาหลี่กุลที่พลับพลาได้แต่ไกล ลมพัดจนชายเสื้อปลิวแต่เขายังคงมองเหม่อไปไกล เมื่อท่านมาใกล้แล้วเขาถึงรู้ตัว แล้วหันมา เมื่อกี้นี่เสียงเป็นอะไรอะ
หวานจิน เจ้ามาแล้ว
คิดอะไรอยู่ ดูเหม่อลอยเชียว
ข้าคิดถึง เอาดิ ข้าให้ท่าน
คิดอะไรล่ะ <laughs> คิดถึงอะไร ท่านเห็นปิ่นหยกที่เขายื่นให้ก็จำได้ แต่รู้สึกประหลาดใจว่าตอนเดินตลาดนัดแค่พูดลอยๆ ปิ่นนี้ก็ถูกเขาซื้อไว้แล้ว
นี่คือปิ่นหยกที่ข้าชอบใจเมื่อครั้งที่ไปเดินตลาดนัดไม่ใช่เหรอ
ข้าเลยซื้อให้ เจ้าปักแล้วมันคงสวยไม่เบา
ตอนนั้นข้าก็แค่พูดลอยๆ เหตุใดท่านต้องจริงจังด้วย
ท่านจะไปรู้ได้อย่างไรว่าที่เขาจริงจังกับคำพูดลอยๆของท่าน ก็เพราะความรู้สึกดีๆนั่นเอง ยิ่งเขาดีกับท่านมากเท่าไหร่ ท่านก็ยิ่งเป็นทุกข์ เพราะว่าที่เขามีใจให้นั้นคือเฉินหวานจินคนเดิม ท่านรับปิ่นหยกมาด้วยสีหน้ายิ้มเจื่อน เลยทำให้อาหลี่กุลสงสัย
หวานจิน นี่ เจ้าไม่ชอบปิ่นปักผมอันนี้เหรอ
เปล่าหรอก
งั้นทำไมเจ้าดูท่าทางไม่ดีใจเลยล่ะ
ดีใจสิ นี่คือของขวัญที่เจ้าให้หวานจินนะ ก็ต้องรักษาให้ดีๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
คือเธอพูดออกมาแบบว่าให้หวานจินนะ ไม่ได้ให้เรานะ <laughs> เข้าใจไหม แม้อาหลี่กุลจะไม่ค่อยเข้าใจความในของท่าน แต่ก็ลังเลใจใคร่รู้ตัวตนที่แท้จริงของท่าน เขากุมมือท่านไว้แล้วจ้องตา ดวงหน้าเย็นชาไร้รอยยิ้มทำให้เขาปวดใจ
หวานจิน เจ้าคิดยังไงกับข้ากันแน่
ข้าจะคิดอะไรได้ ที่เข้าวังมาก็เพื่อเป็นคนของฝ่าบาท ท่านน่าจะรู้ดีกว่าข้าว่าจุดจบของนางในผู้ฝ่าฝืนนั้นเป็นเช่นใด
<laughs> ปวดใจ <laughs> พอมาถึงอย่างนี้แล้วปวดใจขนาด <laughs> พอพูดจบถึงรู้ตัวว่าพลาดไปแล้วเลยรีบกุมมือเขาไว้ แต่เขากลับชักมือหนี
อาลีกุล ข้าขอโทษที่พูดจาเหลวไหล
นายหญิงน้อย นายหญิงน้อย
เสียงของหมิงเซียงดังมาแต่ไกล ใจหนึ่งก็อยากอธิบายให้เขารับรู้ แต่ใจหนึ่งก็รู้ว่าเขาไม่พร้อมจะรับฟัง สถานการณ์เช่นนี้จึงได้แต่บอกให้เขาหลบไป พร้อมสัญญาจะเก็บปิ่นไว้ให้ดีแล้วค่อยหาโอกาสพบกันใหม่ ความรับผิดชอบมาก คืออะไรเนาะ อาริกุลหายลับไปแล้ว หมิงเซียงจึงรีบร้อนพูดว่า ไทเฮาทรงรับสั่งหาท่าน
ไทเฮาอยากพบข้า บอกไหมว่าเรื่องอะไร
ไม่เพคะ เพียงตรัสให้นายหญิงน้อยรีบไป
รู้แล้ว รีบพาข้าไปที่ประทับเถอะ
ท่านไม่รู้ว่าไทเฮาอยากพบด้วยเรื่องอะไร จึงคิดไปต่างๆนานา ไปเข้าเฝ้าก่อน ค่อยรับมือก็แล้วกัน ตำหนักฉือหนิงกงนั้นโอ่อ่า รอมา โม้ย เดี๋ยวแป๊บนึงดิ ทำไมอ่านขัดๆอย่างนี้ รอมาขานเรียกแล้วเปิดประตูให้ท่านเข้าเฝ้า
หวานจินมาแล้วหรือ
หม่อมฉันเข้าเฝ้าไทเฮา ขอทรงพระชนมายุยืนนาน
ลุกขึ้นเถอะ เจ้าช่างน่าเอ็นดูเหมือนสมัยเด็กๆ
ไทเฮา
หากเดาไม่ผิดตระกูลเฉินและตระกูลหนิว ฮู่ เดี๋ยวนะ ตระกูลหนิวฮู่ลู่ใช่ไหมคะ นั่นมีความแน่นแฟ้น ไทเฮาจึงเคยพบท่านมาก่อน จึงยังทรงเมตตาแต่ไม่ได้สนิทสนม
มานั่งก่อน ข้ามีเรื่องคุยกับเจ้า
หากที่ผ่านมาข้าทำอะไรผิดไป ขอไทเฮาทรงโปรดชี้แนะเพคะ
ตั้งแต่เจ้าเข้าวังมา ดูเหมือนจะสนิทชิดเชื้อกับอาหลี่กุ่นไปหน่อยนะ
ไม่นึกเลยว่าไทเฮาจะตรงขนาดนี้ น่าจะทรงรู้เรื่องการคบหากันลับๆของท่านกับอาริกุล จึงตัดสินใจ บังอาจสอบถามเงียบไม่ส่งเสียง ถ้าเป็นเราเราก็อยากถามไปเลยนะคะ งั้นก็สอบถามไปเลยแล้วกัน <laughs> ทูลถามว่าทรงหมายความว่าเช่นไร
ในวังไม่เหมือนข้างนอก ต้องรอบคอบ หากตกเป็นขี้ปากขึ้นมา จะพลอยเดือดร้อนกันไปหมด
หม่อมฉันเข้าใจเพคะ
ข้าไม่ได้โกรธเจ้านะ แต่อาหลี่กุ่นไม่ควร มาใกล้ชิดเจ้าตั้งแต่แรก
ไทเฮาไม่มีเจตนาจะเอาความท่าน ยังทรงคุยเรื่องความหลังกับท่าน
บรรพบุรุษตระกูลเฉินเคยช่วยตระกูลหนิวฮู่ลู่ไว้จากภัยคุกคาม ตระกูลหนิวฮู่ลู่จึงสัญญาว่าจะปกป้องบรรพบุรุษตระกูลเฉินรวมถึงลูกหลานด้วย ส่วนอาหลี่กุ่นมีหน้าที่แค่คอยพิทักษ์ตระกูลเฉินเท่านั้น เรื่องอื่นไม่อนุญาต
บรรพบุรุษตระกูลเฉินงั้นเหรอ ข้ายังไม่เข้าใจ เหตุใดจึงอยู่ด้วยกันไม่ได้
เรื่องนี้เจ้าไม่ควรเอ่ยถาม
ไทเฮาเสียงดุห้ามไว้ ท่านจึงหยุดถามทำทียอมแพ้ แล้วชวนคุยเรื่องอื่น
ไทเฮาเพคะ
พอละ เจ้าจำคำข้าให้ดีนะ ต่อไปจะพูดจะทำอะไรต้องรอบคอบ
ไทเฮาโบกมือไม้ไล่ เมื่อเห็นทรงหนักแน่นไม่เผยความแบบนี้ท่านจึงได้ทูลลา เรื่องในอดีตเหรอ ไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ออกจากตำหนักชือหนิงกงมาได้ ความตรึงเครียด ทำไมต้องตรึงด้วยนะเนี่ย ความตรึงเครียดค่อยๆคลายลง เห็นทีว่าฮองเฮาทรงรู้ทุกอย่าง ในเมื่อไทเฮาทรงรู้ทุกสิ่ง เหตุใดจึงแค่ทรงเตือนท่านด้วยฐานะไทเฮา หากทรงคิดจะจัดการท่านก็ง่ายเหมือนฆ่ามด ฆ่ามดเลยเหรอ เพราะรู้จักไทเฮาเพียงน้อยนิด จึงรับมือได้ยาก ถ้าจะมีใครรู้จักไทเฮาดี คนคนนั้นก็คงไม่พ้นฝ่าบาท ท่านจึงไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทด้วยความกระหายใคร่รู้
อ๋อนี่คือนายหญิงน้อยหวานจินไม่ใช่เหรอ
หลี่กงกง ข้ามีเรื่องสนุกๆจะให้ฝ่าบาทไขปริศนา หวังว่าท่านจะช่วยทูลแจ้งให้
เช่นนั้นนายหญิงน้อยรอตรงนี้ ข้าจะเข้าไปทูลแจ้ง
หวีอี้ถือแส้เดินเข้าไปตำหนักหยางชินเตี้ยน สักพักเดินหน้าเจื่อนออกมาบอกว่าอีกนานกว่าฝ่าบาทจะว่างพบท่าน นำของเล่นมอบให้หลี่อี้ถวายแล้วท่า กำชับก่อนออกไป แต่ไม่ทันไรหลี่อี้ก็พาคนวิ่งตามมา
นายหญิงน้อยนายหญิงน้อยหวานจิน
หลี่กงกง
ช่วงนี้ฝ่าบาททรงมีราชกิจมาก ขอนายหญิงน้อยโปรดเข้าใจ ดูสิ ทรงประทานของมีค่ามาให้ท่านเยอะเลย
เหล่าขันทีส่งกล่องแล้วกล่องเหล้ามอบให้บ่าวของท่าน พอเปิดดูจึงรู้ว่าเป็นของนำเข้า
ของนำเข้านี้เป็นของที่ทูตต่างแดนนำมาถวาย ในนี้มีเครื่องประทินโฉม เหมาะกับนายหญิงน้อยที่สุด นายหญิงน้อยรู้ไหม ของพวกนี้ไม่ใช่สนมทุกคนจะได้ใช้ ฝ่าบาทให้ท่าน ถือเป็นพระกรุณาอย่างยิ่ง
ขอบพระทัยฝ่าบาท ขอบคุณหลี่กงกงด้วยที่เอามาให้ ข้าสำนึกในน้ำพระทัยฝ่าบาท
แม้ฝ่าบาทจะไม่ได้พบท่าน แต่ทรงมอบของนำเข้ามีราคาอย่างครีมบำรุงผิวมาให้ เห็นชัดว่ายังทรงสนใจท่านอยู่ เมื่อรับของเสร็จสรรพจึงลาหลี่กงกง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่พ้นสายตาของจูเฟยนางเห็นหลี่กงกงจึงจะเข้าไปทัก พอรู้ว่าฝ่าบาทประทานของให้ท่านจึงริษยายิ่งนัก
นางคนนี้มีดีอะไร ฝ่าบาทถึงมอบของให้นาง ฮะ น่าจะเล่นของมันกับนางอีผินไร้ยางอาย
นายหญิง อย่ากริ้วเลยถนอมพระกายด้วย
ชะ เห็นแล้วขัดใจ กลับตำหนัก
ตัวเองไม่ได้แล้วอิจฉาคนอื่นเขา เมื่อกลับถึงตำหนักจิงเหรินกง ก็นึกขึ้นได้ถึงการนัดพบเพื่อปรับความเข้าใจกับอาหลี่กุน จากคำสอนของไทเฮา น่าจะพบกับเขาสักครู่ก็ยังดี ว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดนางกำนัล จากนั้นมุ่งไปกององครักษ์ตามหาอาหลี่กุน บางครั้งเราก็อาหลี่กุน บางครั้งเราก็อาหลี่กุนนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ เอายังไงดี ชุดกระโปรง ที่แบบเป็นชุดนางกำนัลหน่อยไม่ได้เหรอ ชุดนี้เป็นไง ดีแล้วแหละ ไปเลยค่ะ ขี้เกียจ ขี้เกียจเลือก สุดท้ายก็เป็นไงล่ะทีเนี้ย <laughs> นายไม่ได้ perfect ด้วยซ้ำไป ใยแมงมุม ชูเฟยกับตำหนักบ่าวรับใช้รีบยกชาร้อนมาให้ดื่ม แล้วแจ้งนายว่าชุนเฟยมีของนอกเป็นจำนวนมาก ชูเฟยรู้เข้าก็เอะใจเรียกสาวใช้ไปสืบความเรื่องของนำเข้าของฉุนเฟยให้กระจ่าง เวลาเดียวกันท่านก็มาถึงกององครักษ์มองอาหลี่กุนท่ามกลางความมืดมิด
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ห้องไหน ไหนจะต้องหาเขาให้เจอ แล้วไหนยังต้องระวังคนมาเห็นเข้าด้วย
ไปสืบข่าวคราว สืบหาทีละอัน คืออะไรเนี่ย เอาอันที่สองแล้วกันค่ะ สืบข่าวคราว อ้างว่ามีธุระกับถงเจีย แล้วค่อยถามถงเจียเอาว่าอาหลี่กุนอยู่ห้องไหน ท่านย่องมายืนหน้าห้องที่มีแสงเทียน เตรียมจะเคาะประตู ทันใดนั้นก็มีคนจับไหล่ท่านไว้ คนคนนี้คงคิดว่าท่านจะเป็นขโมย ถึงได้ลงมือจับท่านแบบนี้ ท่านเอี้ยวหลบแล้วหันมายกมือป้องกันตัว แต่คนคนนี้เหตุใดพอเห็นหน้าท่านแล้วกลับไม่ลงมือ
นายหญิงน้อยหวานจิน
เจ้าเองเหรอ ถงเจีย
เมื่อท่านเอามือลงแล้วมองดีๆ จึงรู้ว่าคือองครักษ์ถงเจีย ถงเจียตอนนี้หน้ายิ่งกว่าเห็นผี
ดึกขนาดนี้ นายหญิงน้อยมาหาอาลีกุลงั้นหรือ
อืม ท่านรู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน ข้ามีธุระกับเขา
ถงเจียบอกว่าหลังจากอาหลี่กุนออกเวรไป ก็ไป ที่เหลย ที่เหลยเหรอ ถึงเพียงลำพัง อ่านถูกไหมเลยเนี่ย เมื่อแยกกับถงเจียแล้วท่านจึงไปเหลยถง ไปเหลย ไปเหลยถิง อ๋อ พอมองเห็นเงาของอาหลี่กุลลางๆ แต่เมื่อเข้าไปใกล้จึงรู้ว่ามีคนอื่นด้วย มีผู้หญิงแต่งกายคล้ายแม่นมคุยอยู่กับอาหลี่กุล ท่านจึงได้แต่แอบฟังจากไกลๆ
แม่นมคนนั้นช่างดูคุ้นตา เหมือนจะรับใช้ที่ตำหนักฉือหนิงกง
คุยกันได้ไม่นานแม่นมก็กลับไป อาหลี่กุนเองออกจากเหลยถิงตามกลับไปติดๆกัน จากที่เห็นท่านได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจไม่ได้ตามไปถามไถ่ จากนั้นก็กลับตำหนัก พบเงื่อนงำเพิ่ม เดี๋ยวเราเข้าไปอีกตอนดีกว่านะคะ วันนี้มีคนส่งจดหมายจาก เฉินเหยียนจางมาให้ท่าน จึงได้รู้ว่าในวังมีงานเลี้ยง และตัวเขาเองก็ไปด้วย เมื่อนึกถึงกระดาษ หนังแกะ พิศวงที่ร้าน อย่าอ่านผิด ที่ร้านขายยานั่น เฉินเหยียนจางน่าจะรู้อะไรดีๆ ท่านจึงคิดแผนล่อให้เฉินเหยียนจางคายความลับเรื่องผ้าปักไปซานออกมา
เรื่องนี้จะหาใครมาช่วยดีนะ
คิดไปคิดมาจึงสรุปได้ว่าจะหานางกำนัลหน้าใหม่มาตก รางวัลให้อย่างงามเพื่อมาแกล้งรังแกท่านในงานเลี้ยง แล้วให้นางบอกว่าเป็นคนของชูเฟยถูกสั่งให้มาแก้แค้นท่านเรื่องผ้าปักไปซาน ก่อนเริ่มงานเลี้ยงหมิงเซียงบรรจงแต่งตัวให้ท่านออกมาอย่างงดงามสะกดทุกสายตา
นายหญิงน้อย วันนี้ฝ่าบาททรงหลงใหลท่านเป็นแน่
ก็เพราะเจ้าฝีมือดีนะสิ
นายหญิงน้อยงามเพียบพร้อม ตำหนักจิงเหรินกงเราต้องมีหน้ามีตาแน่นอน
ท่านเดินเกาะแขนหมิงเซียงไปยังตำหนักจัดเลี้ยง แล้วอ้างว่ามีธุระกับท่านพ่อให้นางออกไปก่อน ท่านมารอเฉินเหยียนจางตามที่นัดหมาย พอได้ยินเสียงฝีเท้ามาแต่ไกลก็ดึงตัวนางกำนัลที่จ้างไว้มาเล่นละคร พอเฉินเหยียนจางเข้ามาใกล้ก็เห็นนางกำนัลทั้งดึงทั้งผลักท่าน จึงรีบเข้ามาช่วยเช่นนี้ท่านจึง ร้องไห้เล่าความทุกข์ <laughs> แสร้งบีบน้ำตาระบายทุกข์ใส่ไฟว่าเป็นเพราะภาพปักไปซานซูเฟยจึงลอบเล่นงานท่านบ่อยครั้ง ละครฉากนี้ถูกหูป๋อแอบดูอยู่ลับๆ นางบังเอิญผ่านมาเห็นท่านกับนางกำนัล ยิ่งพอได้ยินเรื่องผ้าปักไปซานก็ยิ่งสนใจฟังพวกท่านคุยกัน เฉินเหยียนจางไล่นางกำนัลไป จึงมาประคองท่านขึ้นแล้วไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ
ท่านพ่อ โชคดีที่ท่านมาช่วยไว้ทัน ไม่เช่นนั้นข้าคงถูกนางรังแก
เรื่องนี้ทำไมเจ้าไม่บอกพ่อ ไม่คิดเลยว่าซูเฟยจะอาศัยบารมีตระกูลนางมาวางอำนาจในวัง
ยังไงท่านก็ช่วยข้าในวังตลอดไปไม่ได้ หากลูกเป็นศัตรูกับซูเฟยคงไม่ได้ตายดี
เฮ้ย คิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องผ้าปากเขาไปซานกับเจ้ายังไม่จบสักที
เฉินเหยียนจางต้องรู้เรื่องผ้าปักไปซานแน่ๆ ท่านจึงซักไซ้ ทำไมมันไม่ชัดสักทีเนี่ย เขายอมบอกทุกสิ่งที่เขารู้แก่ท่าน
แม่เจ้าจากข้าไปเร็วเกินไป ข้าจึงไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับนาง เท่าที่รู้ก็คือ นางสะสมผ้าปากเขาไปซานอยู่จำนวนหนึ่ง
ท่านแม่
ตอนที่เจ้าเอาภาพบนกระดาษหนังแกะมานั่น แต่ละมุมจะมีภาพเฉพาะวาดไว้ นั่นแหละคือเอกลักษณ์ของภาพปากเขาไปซาน แม่เจ้าก็เคยวาด แต่พอวาดเสร็จนางก็วิปลาสไป ข้าเข้ามาเป็นขุนนางในวังก็เพราะแม่ของเจ้า หลังจากที่สนิทกับตระกูลนิวหูลู่จึงได้มีจุดเปลี่ยนเรื่องที่เจ้ารู้จักกับอาลีกุล
เมื่อเชื่อมโยงกับคำของฮองเฮา ก็รู้ว่าทั้งคู่ต่างพูดความจริง ท่าทางสองตระกูลจะมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆ เฉินเหลียนจางพูดจบก็พาท่านเข้างานไปด้วย แต่ท่านอ้างว่าขอจัดชุดก่อน ให้เขาล่วงหน้าไปได้เลย ที่จริงท่านรู้แล้วว่ามีคนแอบฟังอยู่หลังหินก้อนยักษ์ พอเฉินเหยียนจางไปแล้วท่านจึงลากตัวคนที่ซ่อนอยู่นั้นออกมา
ทำอะไรนะ่ะ ปล่อยข้านะ
นางหูป่อตัวดี แอบฟังอยู่ตั้งนาน มีแผนจะทำอะไร
นางเอกเราเนี่ยก็ร้ายไม่ใช่เยไม่ใช่ย่อยนะคะทุกคน
ไงล่ะ ถูกจับได้ถึงกับเป็นใบ้เลยเหรอ
ข้าแค่บังเอิญผ่านมา ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น พระสนมฉุนเฟยรอข้าไปรับใช้อยู่ นายหญิงน้อยหวานจิน ปล่อยข้าไปเถอะ
ฮูปอรู้ว่าเรื่องร้ายแรงเลยปฏิเสธไม่รับรู้ ท่านจึงขู่นางไว้แล้วปล่อยไป วันหลังต้องระวังนางให้ดี ใครจะใส่ร้ายเราอีก <laughs> โอเค ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้าดีกว่านะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ